สวัสดีครับคุณป้า ผมมาอุดหนุนลูกชิ้นป้าอีกแล้ว
อ้าวป้า
ครั้งก่อนจำได้คุณป้าเขาแถมผักให้ผมด้วยความอันนี้มันก็เลยทำให้ตราตรึงใจ
อ้าววันนี้มีฟักนะ
พอไม่เอาละใจเย็นนะไม่ต้องแถมตลอดคนทำมาหากินประเด็นคือตรงนี้ครับเขาทอดลูกชิ้นเนี่ยนอกจากไม้ละ5 บาทไม่พอ น้ำมันจะเปลี่ยนตลอดใช่ไหม
ทุกวัน
ทุกวันเลยเนาะ
ทุกวันจ้ะ
เปลี่ยนน้ำมันตลอด
จ้ะ
เนี่ยร้านอยู่ข้างทางอย่างเงี้ยแต่ก็มีพี่ๆมาอุดหนุนมาแตงโม
ซื้อชิ้น
เลยสาย5มาเส้นขนานบรมแล้วก็ มาดูตรงหินตรงนี้มูลนิธิ เนี่ยแล้วก็มาเจอร้านป้านะครับมีกับข้าวด้วยเหรอ
มีจ้ากับข้าวถุงละ20จ้า
สูง เฮ้ย20
นี่ก็20จ้าให้เขาดูเลยที่ร้านหน้ามีกรอบ
ร้านหน้ามีกรอบก็20 เกี๊ยวก็
ร้านหน้าเกี๊ยว5 บาท
เกี๊ยว5 บาท
20 บาท
20
กะเพราไข่เจียว
โอ้โหป้าถ้าจะขนาดนี้เนี่ยช่วยบอกเบอร์ให้น้องหน่อย
087 030 2087
โอเครู้ว่าช่วยบอกหน่อยทำไมถึงขายถูกแล้วก็อะไรต้องเปลี่ยนน้ำมันให้ขนาดนี้เพราะอะไรเหรอ
อ๋ออยากได้ตังค์คือขายแพงขายไม่ได้จะขายถูกคนกินกำลังเงินน้อยตอนนี้
อ่า
ขาย5 บาทเอาให้หมด
อ่า
ไม่เอาเหลือกลับไม่ต้องเหลือน้ำมันเราเปลี่ยนทุกวันคือรักษาสุขภาพคนกิน
คือ คิดเผื่อคนอื่นด้วย
ใช่เราก็กินด้วย
นอกจากจะเรื่องประหยัดแล้วยังสุขภาพด้วยป้านี่คือฮีโร่แท้ทรูเป็นผู้เสียสละอันแท้จริงเพราะงั้นถึงไม่ present ได้อย่างไรเราต้อง
จริงๆนะ
present ให้โลกรู้
ได้จริงๆนะไม่เคยน้ำมันเปลี่ยนทุกวันไม่หลอกลวงด้วยนะ
คนดีต้องมีที่ยืนไม่ใช่ว่าจะถูกเอาเปรียบหรือไม่ถูก present ช่วยกันรณรงค์แชร์นะครับพี่ก็อุดหนุนไปอีกทั้งฟัก
ไม่แต่ ไม่ก็มาประจำ
มาประจำเหรอ
จ้าประจำ
โอ้ สุดยอดเลย รายวันเลยเหรอ
ยังได้
ขอบคุณนะครับพี่ชายช่วยอุดหนุน
ก็มาบ่อย
ป้าเขาน่ารักเนาะประทับใจป้าตรงไหนครับพี่ช่วยบอกหน่อย
เขาก็แถมทุกตลอดแหละผมมา
จริงเหรอ
ใช่ผม
แม่ถาม
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ใจดีเป็นคนใจดี
ใจดีเข้าใจพูดง่ายใจดี
คือใจดีมันควรจะ
ค่ะ เขา
present ให้สาธารณะรู้เนาะ
ใช่ครับ
ป้าคือฮีโร่ที่แท้ true นะครับวันนี้ผมก็ได้ฮีโร่มาอีกหนึ่งคนฝากมาอุดหนุนป้าหน่อยนะ
นี่ก็อุดหนุนประจำ
ทุกอย่าง 5 บาท
วันนี้คุณลุงเหรอ
นี่ก็ลุงนี่ลุงก็ประจำจ้าลุงเนี่ยก็ประจำที่30
ลุงก็ประจำเหรอ
40 50
เออ
เนี่ย
อะไรอีกอะ
วัก
ไม่เอาพอแล้ว
ไม่เอาพวกนี้ไป
พอแล้วผมแค่ถ่ายนี่ผมตั้งใจกลับมาถ่ายวิดีโอป้ามาอุดหนุนอีกคนนึงนะครับคือมันเป็นอย่างนี้พี่ผมไม่อยากให้เป็นแบบว่าสังคมมันพอคนเอาเปรียบเยอะแล้วแบบว่าคนเอาเปรียบก็ทำไปดิมีคนเอาเปรียบก็เอาไปพูดโซเชียลแต่พอคนทำดีไม่ได้ถูกพูดถึงหรือไม่มีที่ยืนอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มันปิดทองหลังพระอยากให้แบบว่าคนให้อะไรแล้วก็แบบว่ามีที่ยืนมีอะไรสนับสนุนเขาอะไรเงี้ยมา5 บาท
5 บาทเนี่ย
โอ้โห
5 บาทเนี่ย